คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยอง SCG Muangthong United ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 กุมภาพันธ์ เป็นวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกในวันที่ 2 มีนาคมที่สโมสรกิเลนผยองจะบุกเยือนทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของฟุตบอลไทยลีกประจำสัปดาห์นี้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการฝึกซ้อมวันนี้นะครับโค้ชเบสไพโรจน์ได้ 5 ขุนพลกิเลนผยองที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติกลับเข้าสู่ทีมครับ อย่างศฤงคาร พรมสุภะ ชาติชายแสงดาว พัชรพล อินทนี สกุลชัยแสงโทโพ กรวิชญ์ ทะสานะครับ โดยที่ทั้ง 5 รายเดินทางกลับมาสู่สโมสรกิเลนผยองแบบไม่มีอาการบาดเจ็บหนักนะครับสามารถลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมต่อได้ทันทีเลยล่ะครับ ก็จะทำให้โค้ชเบไพโรจน์มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งแนวรับนะฮะศฤงคาร พรมสุภะ ชาติชายแสงดาว และพัชรพล อินทนีนะครับทำผลงานได้ดีมากๆในการรับใช้ทีมชาติที่ผ่านมานะครับ หรือน้องๆในตำแหน่งตัวรุกนะฮะถ้าต้องการนักเตะที่มีความเร็วลงมาเปลี่ยนเกมนะครับสกุลชัยแสงโทโพแล้วก็กรวิทย์ ทะสาก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับโค้ชเบสไพโรจน์ในการหยิบจับมาใช้งานนะครับ ซึ่งเราจะเก็บภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมช่วง 10 นาทีแล้วก็ 15 นาทีแรกเท่านั้นนะฮะมาให้ชมกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพีมพัชรพลอินทนีนะครับ เจ้าตัวเนี่ยเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรกิเลนผยอง และคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเขาไม่เคยมีชื่อถูกเรียกติดทีมชาติไทย ไม่ว่าจะชุดไหนมาก่อนเลยนะฮะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวได้รับโอกาสลงสนามในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการนะครับกับการรับใช้ทีมชาติ และจากที่แอดเองได้เฝ้าดูทุกๆเกมที่ทีมชาติไทยลงสนามที่ประเทศกัมพูชา พัชรพลอินทนีทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ถึงแม้ว่าจะไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดอย่างมิดฟิลด์ตัวตัดเกมนะฮะ แต่ว่าก็ไม่แปลกครับ เพราะเจ้าตัวเป็นนักเตะสารพัดตำแหน่งอยู่แล้วเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์เซนเตอร์รวมไปถึงแบ็คขวานะครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพัชรพลอินทนีสั้นๆกันดีกว่านะครับ ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่พี่ตามดูตลอดทุกๆนัด แล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่แจ้งเกิดของพีมด้วยเช่นกันนะฮะ ก่อนหน้านี้พีมเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสรับใช้ทีมชาติสักเท่าไหร่เลยใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับก็เป็นทัวร์นาเมนต์แรกครับกับทีมชาติ
ครับ ครับ แล้วก็ได้เล่นค่อนข้างที่จะหลากหลายหลายตำแหน่งมากๆอ่ะย้อนกลับมาถามก่อนว่าพอใจผลงานของตัวเองไหมครับในทัวร์นาเมนต์นี้
ก็ในระดับหนึ่งครับเหมือนพอแมตช์แรกเราก็พยายามเรียนรู้ในตำแหน่งใหม่อะไรเงี้ยครับก็ลองพยายามปรับไปแมตช์ต่อแมตช์อะไรเงี้ยครับ
ครับแต่มิดฟิลด์ตัวตัดเกมก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ
ครับก็พยายามเล่นครับ
ครับเพราะพี่ดูแล้วในทีมชาติชุดนี้อาจจะไม่มี hard man เลย ซึ่งพีมอ่ะใช่ ไม่มีคนที่แบบเพราะเขาเล่นแรงกับเรามา ก็จะมีพีมนี่แหละที่แบบโอเค จริงๆแล้วมันก็เป็นบุคลิกของพีมนี้แต่บอลเยาวชนนะถือว่าเป็นจุดเด่นนะ
ครับก็เป็นสไตล์ของผมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้หนักนอกเกมหนักในเกม
ครับ
นะครับ และการที่ถูกโยกไปเล่นทั้งมิดฟิลด์ตัวตัดเกมแล้วมีบางช่วงท้ายๆลงไปยืนเซนเตอร์ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับก็เล่นได้อยู่แล้วครับเซนเตอร์
ครับ แบ็คขวาก็เล่นได้
แบ็คขวาเล่นได้
ครับเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์สารพัดตำแหน่งนะฮะคาดหวังแค่ไหนกับในเดือนหน้าฮะที่ทีมชาติจะอีกครั้งหนึ่งจะเล่นในรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นก็คือเรากลับมาสโมสรก็อยากทำผลงานให้ดีก่อน
ครับทีนี้เมืองทองก็เหมือนได้นักเตะใหม่มา1คนเลยฮะเพราะว่าพีมไปได้เกมฟิตเนสได้ความมั่นใจกลับมาใช่ไหมฮะ
ครับก็ระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่ง
<laughs> ครับ
นะครับได้พิสูจน์ตัวเองให้หลายๆคนได้เห็นว่าเราก็มีความสามารถพอที่จะเป็นตัวเลือกให้กับโค้ชนะฮะครับได้ตามดูผลงานของทีมของพี่ๆของเพื่อนๆไหมฮะในเกมแรก
วันนั้นแข่งพร้อมกันครับก็เลยดูไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราโอกาสเยอะแต่แบบจบไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่ ตอนนี้ไม่มีอาการล้าไม่มีการบาดเจ็บนะ
ไม่มีครับไม่มีเลย
ครับก็เป็น choice ให้กับโค้ชเบ้หวังว่าผลงานที่ผ่านมาพี่เบ้อาจจะหยิบจับมีชื่อไป BU นะ
<laughs> ก็หวังไว้ <laughs> ครับ
นะครับผม ตั้งความหวังแค่ไหนครับพอเมื่อกี้พิมพ์บอกว่าไม่หวังเรื่องทีมชาติยังไม่คิดมาโฟกัสทีมก่อนหวังแค่ไหนกับทีมกับช่วง timing ที่เหลือหลังจากนี้ฮะ
ก็ คือ ก็อยากให้ทีมแบบ ผลงานให้ดีอะครับคือเหมือนแฟนบอลเขาก็คาดหวังอะไรเงี้ยในปีนี้คือเราตัวผู้เล่นเราพร้อมขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบให้ชนะทุกแมตช์เลยครับ
ครับผม บุคลิกใจสู้ของพีมของเหน่งนะฮะหวังว่าจะมาใส่เข้าไปเพิ่มกับทีมชุดใหญ่นะฮะ
<laughs> เขาหวังไว้ครับ
ก็ทัวร์นาเมนต์ทีมชาติน่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจแล้วก็เรียกเกมฟิตเนสให้กับพัชรพลอินทนีได้พอสมควรเลยละครับเจ้าตัวบอกว่ายังไม่โฟกัสเรื่องทีมชาติว่าจะติดหรือไม่ติดหลังจากนี้ ขอโฟกัสการรับใช้สโมสร SCG Muangthong United ก่อนนะครับมาเป็นตัวเลือกให้กับโค้ชเบสไพโรจน์ในการหยิบจับใช้งานเขาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาเล่นได้หลายตำแหน่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมหรือว่าจะเป็นแบ็คขวานะครับก็เผื่อว่าสตาฟโค้ชทีมงานในสถานการณ์ที่จำเป็นก็อาจจะเลือกพัชรพลอินทนีได้นะฮะสำหรับในการรับใช้สโมสรกิเลนผยองในไทยลีกหลังจากนี้นั่นเองนะครับ
เก่งแล้ว สาม เป็น step ขาอย่างที่เราใช้ สี่โทษ ห้า เป็น step ไม่ต้องรีบจนเกินไปเยี่ยมครบแล้วเกินแล้ว โทษ ลอง step ก่อน ละโทษเยี่ยม สอง สาม รอยเขายิงว่ะ สี่ ดูว่าโอเค